สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP ที่ 270 ประเด็นสาระในคลิปนี้มาจากคำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดในเขตพื้นที่ภาคใต้นะครับว่าขณะนี้เนี่ยพื้นที่ทางภาคใต้เองมีทั้งใบเพสลาดมีการแตกใบอ่อน ตัวผู้ถามนั้นได้ศึกษาสนใจในเรื่องของการใช้สารโซเดียม เพื่อที่จะมาช่วยในเรื่องของการออกดอกของ มังคุด แล้วก็มีคำถามว่าจะมีคำแนะนำอะไร ผมเองนั้นก็อยากจะนำเรียนนะครับว่าการใช้สารโพแทสเซียมไดคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตนั้น เราสามารถใช้ได้ทั้งใบแก่ใบอ่อนและก็ใบเพสลาด โดยในส่วนของวัตถุประสงค์ก็คือต้องการเร่งคุณภาพใบให้เขาพร้อม ต่อการออกดอกในระยะเวลาสั้น คือถ้าเราปล่อยโดยธรรมชาติเนี่ย มังคุดจะใช้เวลาถึง 4 เดือนถึง 6 เดือน แต่ถ้าเรามีการใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตเขาก็จะเหลือแค่เพียง 2 เดือนครึ่งถึง 3 เดือน อย่างกรณีในภาพนะครับ มีใบด้านนอก 50% เขาก็จะออกบ้านใน ทีนี้เรามาดูประเด็นสำคัญครับ คือความชื้นสัมผัสในอากาศจะต้องต่ำกว่า 70% อุณหภูมิไม่ได้เป็นประเด็นครับว่าจะร้อนหรือหนาว แต่ถ้าความชื้นต่ำกว่า 70% โอกาสการออกดอกของมังคุดจะมาก ประเด็นที่ผมอยากจะนำเรียนก็คือในเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษา พื้นที่ทางภาคใต้ตอนบนเองยังมีสภาวะฝนตกน้อยความชื้นสัมผัสต่ำ เพราะฉะนั้นโอกาสของการออกดอกก็ยังมีอยู่ นี่คือปัจจัยซึ่งเป็นตัวสนับสนุน เราอยากจะนำเรียนว่าคำว่าโซเดียมคลอเรตที่มีการขึ้นทะเบียนเป็นการค้ายกตัวอย่างเช่นในภาพก็คือลองกาเอ็น ถามว่าสารโซเดียม ไปทำหน้าที่อย่างไรคำตอบก็คือไปเร่งกระบวนการเปลี่ยนแป้งและน้ำตาลนะครับก็จะทำให้ใบเหล่านี้เนี่ย อายุ ของใบสมบูรณ์แล้วก็ออกดอกได้เร็วกว่ากำหนด ซึ่งเราสามารถใช้ได้ทั้งในส่วนใบแก่ในอัตราที่300 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรร่วมกับปัจจัยชุดสะสม หรือใบอ่อนก็จะเป็นอัตรา200 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรร่วมกับปัจจัยชุดสะสมในการพ่นนั้นอาจจะต้องพ่น 2-3 ครั้ง ระยะเวลาที่เราทำการพ่นอาจจะ 5 วัน 7 วันหรือ 10 วันก็ได้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับคือสารเหล่านี้เป็นยุทธภัณฑ์เป็นสิ่งที่ติดไฟแต่ถ้าเป็นตัวผลิตภัณฑ์ในด้านการเกษตรก็ไม่เป็นประเด็นปัญหา ทีนี้เรามาดูครับว่าถ้าเราทำการพ่นไปแล้ว ในระยะเวลาหลังจากการพ่นเนี่ย2 เดือนถึง 3 เดือนมังคุดก็จะออกดอกได้ เราจึงพาพี่น้องเกษตรกรไปดูในภาพแปลงที่มีการใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตซึ่งใช้ติดต่อมาถึง 6 ปี นี่คือดอกรุ่นสุดท้ายนะครับที่ออกหลังจากเดือนมกราคมและก็เดือนกุมภาพันธ์เขาจะออกเป็นเม็ดกลมทันที ในส่วนของ บางต้นถ้าต้นใดก็ตามที่มีผลผลิตรุ่นพี่ไม่พอ หรือน้อยเขาก็จะออกดอกรุ่นน้องเติมมาให้ได้ปริมาณ นี่คือภาพที่เราเพิ่งบันทึกมาเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับ ในส่วนของการกระจายของดอกจะเป็นการกระจายที่สม่ำเสมอ ผลรุ่นนี้จะเป็นผลรุ่นแรกของภาคตะวันออกก็คาดว่าจะเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงของ เดือน มีนาคมปลายปลายหรือเมษายนต้น ในขณะนี้เนี่ยมังคุดโดยธรรมชาติจะมีการสลัดผล ในวิทยาการหรือเทคนิคการจัดการของ นวัตกรรมที่ทำมาเนี่ยเราสามารถจะ ดำเนินการให้มังคุดออกดอกได้ควบคุมปริมาณผลได้ควบคุมคุณภาพได้และก็ควบคุมวันเวลาเก็บเกี่ยวได้ซึ่งวันเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวนั้นถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้มังคุดนั้นมีมูลค่า ก็จึงอยากจะนำเรียนครับว่าการทำมังคุดนั้นหากเราทำเป็นมังคุดคุณภาพน้ำหนัก 80 กรัมก็ต้องมาจากดอกเดียวดอกที่จะเป็นดอกเดียวก็ต้องมาจากมังคุดที่มีคุณภาพใบที่ดี นี่คือปริมาณผลผลิตที่อยู่ในอัตราที่อาจจะดกไปนิดนึงนะครับนี่คืออัตราที่พอดีก็อยากจะฝากไว้เป็นมุมมองในด้านของเทคนิคการจัดการ ก็ต้องย้ำว่าสารโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตมีคุณสมบัติที่จะไปเร่งกระบวนการหายใจไขน้ำทำให้ใบของมังคุดพร้อมต่อการออกดอกได้เร็วขึ้น